โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมหนอนกันอีกแล้วนะครับ Ep สองนะครับผม Ep สองหายไปนานเลยนะครับ หายไปนานมากเลย ซึ่งเออ ตอนนี้เออเกมอัปเดตเป็นเออแมปคริสต์มาส มันจะเรียกว่าอะไรอ่ะ อุ้ย ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับทุกคน อันนี้ผมตั้งใจเก็บอยู่นะ ผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ ผมกำลังตั้งใจเก็บอยู่ ไม่ได้เข้ามาเล่นนานเลย โอ้ยเชบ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  ตึ๊บตึ๊บฟึบ อ่า อันนี้เป็นเล่นแบบทีมนะครับผม เล่นแบบทีม อันนี้เราอยู่ทีมสีแดงนะครับ ซึ่งเออ โอ้โห อันดับสีแดงแล้วนี่ไม่ค่อยมีเลยนะ แปลว่าผมจะต้องเป็นฮีโร่ช่วยทีมสีแดงนะครับ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้เปล่านะครับ เฮ้ย งับงับ โอเค โอ้โห โอ้โห โอ้หืม อิ่มอิ่มตัวเราเริ่มยาวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยคุณห้า คุณห้า อุ้ย เฟียบ เร็วเข้า คุณห้า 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 มีใครตายไหมมีใครตายไหมโอ้ไม่มีใครตายเลยเหรอ โอ้โห เอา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 นี่มาแทนแล้วกันอะ กินเฮียสุดๆ อือหือ คูณห้ามาเวลาไม่เหมาะเจาะเลยอะ เป็นอย่างนี้ผมไปอันดับที่เออเท่า เฮ้ย อืม มาดิ มา เป็นของผู้ชายยัน โอ้โห มา คุณห้าจะหายไปแล้ว ฟับฟับ อือหือ มีแค่นี้เอง อู้มาอันดับที่สามสิบก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอ้โห ผมบอกเลยครับว่าตอนนี้เรา size big big นะครับ อือหือ โอ้ย โอ้ ไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ก็ได้ เริ่มใหม่ เอองั้นจบแค่นี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวทำ อี พี ต่อไปแล้วกัน เพราะขี้เกียจแล้ว